สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันตอนนั้นยามแลงครับ สิหมกหน่อไม้ครับพี่น้อง นี่ หมกหน่อไม้ใส่ผักอีตู่ลาว ถุงหนึ่งครับพี่น้อง หน่อไม้ถุงหนึ่ง บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดพอได้กิน นี่ตำเรียบร้อยครับ เบือ หมุนเลย สูตรมักง่าย ข้าวเบือครับ คือข้าวเหนียวนี่แหละครับพี่น้อง ตำใส่หมากพริก ตำพอลวกๆ นี่แหละ นี่ ผมสิหมกใส่หมูพร้อมนี่ครับ นี่ ทั้งหมูทั้งหนัง สมปิ แล้วแต่อยากใส่ครับ เดี๋ยวสิปรุงครับบัดนี้ เกลือ ชูรส น้ำปลา โอเค ผงครับพี่น้อง ผงนัว ใส่หลายๆ โลดจั่งแซ่บ เกลือ ยุบหน่อยหนึ่ง น้ำปลาร้าครับผม ฟืบ อีกจักหน่อยกัน เอานัวๆ ไว้ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือเรียกว่าโคเลโคเล ครับพี่น้อง ใส่ลูกโดดพร้อมเด้นี่ครับ อยู่ไสบุลูกโดดเฮา อันโออยู่ในนี่เขียวๆ นี่แหละครับ นี่ครับ ใส่ไปจั่งซั่นแหละครับพี่น้อง ใส่ไปสี่ลูก ใส่ไปกะบ่ค่อยได้กินดอกครับพี่น้อง ใส่เอาสีสัน นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวทำการแตะๆ <laughs> บ่แตะดอก กะเอาครับ โอเค มาหมกกันเลยครับ ห่อตองครับผมบัด หลังจากที่หมกแล้วพี่น้อง มันบ่มีแนวเข็มกัดครับ บ่มีแนวจิ้มฟันก็เลยใส่ตอกหมุนเลยครับ ก็สิบ่งามปานใดล่ะครับพี่น้อง เน้นแซ่บบ่เน้นงามครับ ไปหมกกันเด้อครับบัดนี้ เดี๋ยวตัดก่อนครับพี่น้อง จั่งไปเบิ่งตอนสุกเด้อครับ ครับพี่น้อง นึ่งเรียบร้อยแล้วครับ นี่หอมหุยๆ นี่ครับ หมกหน่อไม้ครับนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแกะเด้อครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ สิมาแกะเบิ่งครับว่ามันสิสุกบ่ นี่ครับ นี่ สุกแล้วครับพี่น้อง หอมขนาดครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อย กินข้าวฮ้อนๆ ครับ กินข้าวฮ้อนๆ มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับ ทุกคนครับ นี่ครับ